สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวเจ้ากระเป๋า Alpaka Tech Case Max ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือเป็นกระเป๋าที่ผมพกออกไปใช้ทำงานข้างนอกถ่ายงานทุกวันนะครับคือต้องพกกระเป๋าใบนี้ไป สิ่งที่ผมชื่นชอบของกระเป๋า Alpaka นะคือมันเหมือนมันเป็นอะไรนะคือมันต้องมีอ่ะผมว่ามันเป็นกระเป๋าที่มันใช้แล้วมันสบายใจมันน่าพกพานะครับจริงๆผมมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งของ Alpaka นะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าของ Alpaka เหมือนกันตัวนี้ราคา 1,600 นะครับทรงนี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าทรงอะไรนะครับตัวนี้ผมก็ชอบด้วยวัสดุเนื้อผ้าของเขานะแต่ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมาได้ในราคา 2,490 บาทนะครับแต่ว่าราคาเต็มเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,930 บาทนะครับเป็นสีดำแบบนี้สายถอดได้นะครับคุณผู้ชมสายเขาจะเป็นแบบนี้นะทำไงวะอ๋อดันไปข้างหน้าแล้วกดออกนะครับแบบนี้อันนี้คือถอดเรียบร้อยแล้วสายคุณจะสะพายหรือไม่ต้องสะพายก็ได้นะครับคุณก็ถือเป็นแบบนี้ก็ได้เป็นแบบ เป็นกระเป๋าเพาป่ะเขาเรียกก็จะสะดวกสิ่งที่ผมชื่นชอบเดี๋ยวขอต่อสายก่อนแล้วกัน สิ่งที่ผมชื่นชอบของกระเป๋า Alpaka นะครับก็คือมันใส่ iPad mini ได้ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือทุกวันเลยนะที่ผมถือนะครับอย่างแรกเลยนะที่ผมใช้นะครับก็คืออันนี้เป็นเคสที่ใส่ตัว DJI Pocket 3 นะครับก็คือจะใส่ไปในนี้ด้วยจะถ่ายด้วยนะครับขาตั้งของ DJI และนี่คือ iPad mini 6 นะครับคือมันใส่ไปแบบนี้คุณสามารถสะพายได้นะครับคุณสามารถไปถ่ายงานแล้วก็นั่งทำงานที่ร้านกาแฟนั่งทำงานที่ร้านคาเฟ่อัปโหลดได้เลยนะครับอันนี้คือดีมากสิ่งที่ผมชื่นชอบนะแล้วก็จะเป็นไมค์ wireless แบบ2ตัวอันนี้เป็นของ Hollyland เดี๋ยวผมมารีวิววันหลังนะครับอันนี้เป็นแบบ2ตัวรับ1ตัวส่งนะครับสมมติคุณจะไปสัมภาษณ์ใครก็ได้ก็จะมีไมค์อยู่ที่ตัวเองแล้วก็มีไมค์อยู่ที่คนสัมภาษณ์ด้วยก็จะสะดวกสบายนะครับส่วนไมค์ของ DJI เดี๋ยวมารีวิววันหลังแล้วกันขอใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับหูฟัง True Wireless เอาไว้ตัดงานนะครับ Power Bank Nitecore นะครับ2ลูกลูกละ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Pocket Wi-Fi นะครับเอาไว้เสียบจึกแบบนี้นะเดี๋ยวผมขอต่อตัวนี้เลยแล้วกันสายชาร์จอันนี้สายชาร์จผมพกเยอะนิดหนึ่งนะอันนี้ตัวต่อตัวไมค์แมสนะครับเผื่อยามคับขันเขาจะมีกระเป๋าด้านหน้าด้วยนะตัวนี้ก็ได้ใส่เป็น SSD external ตัวอ่านการ์ดนะครับบัตรประชาชนเผื่อเราใช้กู้อะไรนะลอตเตอรี่ที่จะถูกงวดนี้แหละตัวเก็บข้อมูลนะครับ thumb drive jump drive นี่แหละประแจหกเหลี่ยมเอาไว้ขันสกูตเตอร์เพราะว่าผมเดินทางด้วยสกูตเตอร์เยอะมากมีอะไรกว่าเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับคุณผู้ชมนี่ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะเขาจะมีช่องอันนี้ใส่ iPad นะช่องใส่ iPad ของผมแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็ใส่สายชาร์จนู่นนี่นั่นอ๋อมีสายชาร์จแบบเล็กๆแบบนี้ด้วยผมค่อนข้างที่จะพกสายชาร์จเยอะนะเพราะว่าอุปกรณ์ผมเยอะนะครับตัวนี้ก็ใส่แบบช่องหลักใส่ไมค์ใส่ขาตั้งกล้องใส่อะไรพวกนั้นน่ะหูฟัง True Wireless เฮ้ยมีกระเป๋าตรงนี้ด้วยผมเพิ่งสังเกต <laughs> มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะเอาไว้แบบใส่เงินหรือใส่อะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆใส่บัตรประชาชนพาสปอร์ตนะครับดีกระเป๋าด้านหน้า นี่แบบนี้คือสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของตัว Alpaka นะก็คือวัสดุที่เอามาทำเนี่ยคือพอสัมผัสแล้วมันเฮ้ยมันโอเคนะมันชอบอะตอนแรกเฮ้ยจะเอาสีดำดีไหมมันไม่สวยมันไม่แนวมันไม่จ้าบนะแต่พอใช้แล้วเนี่ยเฮ้ยชอบว่ะผมว่ามันเป็นกระเป๋าที่สร้างจิตวิญญาณให้กับคนใช้แบบอยากจะมีใบต่อไปของมันนะอันนี้คือใบที่2ของผมนะอีกใบหนึ่งนะครับที่ผมเล็งไว้ของ Alpaka นะก็คือตัวมันจะเป็นกระเป๋าเล็กๆเอาไว้เกี่ยวตัวนี้นะครับเผื่อเรามีอุปกรณ์มากขึ้นนะครับคล้ายๆใบนี้นะครับอันนี้ของ Matador Speed เนี่ยมันจะแปะลงไปแบบนี้เลยนะอันนี้ก็ดีเดี๋ยวผมรีวิววันหลังนะมันจะเป็นใบเล็กๆชื่ออะไรนะ Metro Pouch ของ Alpaka นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับตัวนั้นก็อยากได้นะครับแต่ราคาก็แบบประมาณ 1,400 แต่ถ้าเดี๋ยวรอโค้ดดีๆนะฮะอาจจะเหลือสัก1,100หรือ1,000ถ้วนนะครับก็อาจจะสอยมาอีกใบหนึ่งเพราะว่าเผื่อเราพกอุปกรณ์เยอะมากกว่ากระเป๋าใบนี้จะรับได้นะครับเราก็ต้องเอาอีกตัวน่ะมาแปะตรงสายดีนะฮะก็จะได้แบบครบนะครับอย่างที่บอกกันแหละมันอยากพกพาแล้วกระเป๋ามันเบาน้ำหนักมันไม่เยอะคุณสามารถพกไปได้ทุกวันพกขึ้นรถไฟฟ้าผมขับสกูตเตอร์นะขับสกูตเตอร์ได้สบายมากเลยอะสะดวกสบายมากเป็นกันน้ำนะครับซิปเขาอะเป็นซูเปอร์ YKK ของเขาผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันผมเป็นคนหนึ่งที่รีวิวแล้วผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆของสิ่งที่ผมรีวิวนะครับบางตัวผมก็หาข้อมูลมาก่อนพูดนะแต่บางตัวผมก็ไม่ค่อยได้หานะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาฉะนั้นคุณจะหวังว่าคุณจะได้ความรู้จากช่องผมคุณอาจจะไม่ได้ครับเพราะว่าคุณไปดูช่องอื่นเขาบอกละเอียดกว่าแต่ผมจะเน้นเรื่องการใช้งาน feeling การถือแล้วมันเป็นยังไงใช้งานแล้วมันเป็นยังไงอันเนี้ยโอเคคุณค่อยมาดูช่องผมนะเนี่ยอย่างเงี้ยคุณก็สามารถสะพายข้างแบบนี้ได้ก็จะดูเก๋ๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าเวลาที่เราสะพายตัวนี้เอาไว้ใส่สมมติ มันสามารถต่อได้อีกนะคุณเอาไว้ใส่มือถือคุณเอาไว้ใส่อะไรที่แบบมันเร่งรีบในการหยิบอ่ะเนี่ยคุณแค่สามารถเอามาคล้องแบบนี้ได้ก็จะแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหรืออย่างผมเนี่ยเวลาผมขับสกูตเตอร์ใช่ไหมมันอาจจะสะพายแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเวลาขับสกูตเตอร์มันต้องฉวัดเฉวียงชวงชวงเราก็อาจจะเป็นคาดเป็นคาดเงี้ยนะครับโดนไม้ไหมเนี่ยเป็นคาดเงี้ยนะฮะแล้วก็ขับสกูตเตอร์มันก็จะแบบมันก็จะแน่นหนานะครับแบบนี้ นะฮะเนี่ยแหละผมเลยชอบตัวของ Alpaka จริงๆมันก็มีอีกหลายยี่ห้อนะที่ผมชอบแต่ท้ายที่สุดแล้วอะ มันเหมือนมันเป็นแบรนด์ที่แบบสร้างจิตวิญญาณให้กับคนใช้อะว่าอย่าไปซื้อแบรนด์อื่นนะซื้อแบรนด์กูเถอะถ้าคุณได้ใช้มันนะคุณจะเป็นคนอารมณ์ประมาณขนาดนั้นจริงๆเขาจะมีใบเล็กๆน้อยๆไอ้พวกกระเป๋าสตางค์ใส่บัตรคือตอนแรกที่ผมยังไม่ได้ใช้ผมก็จะมองว่าเฮ้ยมันจำเป็นเหรอกระเป๋าสตางค์แล้วก็มีอยู่แล้วต้องเอามาใส่ไอ้จุ๊กจิ๊กจิ๊กอีกทำไมสุดท้ายดูแล้วแม่งอยากได้จริงๆและนี่แหละครับคือกระเป๋า Alpaka Tech Case Max ใช่ปะวะเดี๋ยวขึ้นให้ดูหน้าจอแล้วกันผมจำชื่อไม่ค่อยได้จริงๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย